ゴキブリがいた。
เบื่อแล้วหรือยังกับแนวต่างโลก เอียนแล้วหรือยังกับฉาก service ถ้ายังไม่เบื่อไม่เอียนก็ดูกันต่อไป แต่ถ้าคิดว่าพอแล้ว อยากหาอะไรใหม่ๆแปลกๆปั่นๆ ดูแก้เบื่อแก้เซ็งกันสักหน่อย ก็ขอแนะนำห้าเรื่องห้าพล็อตที่โคตรจะเวอร์สุดจะปั่นแสนจะแปลก แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย ถ้าหากว่าพร้อมจะดูความเวอร์วังแสนจะปั่น ก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ แต่ก่อนจะไปรับชมอันดับถัดไป ผมขอคั่นกลางสักหน่อย วันนี้ผมมีแอปมาแนะนำ นั่นก็คือ Nox Browser แอปพลิเคชันสุดเจ๋ง ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันสุด cool ช่วยให้คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ตอย่างมั่นใจ ด้วยระบบรักษาความเป็นส่วนตัว แม้คุณจะเข้าเว็บไซต์จำพวกลึกสุดใจ ก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะเห็นประวัติการดูเว็บไซต์ของคุณ แถมยังสามารถเลือกโหมดไม่ระบุตัวตน จะไม่มีใครรู้ว่าคุณทำอะไรไปบ้างในเว็บไซต์นั้นๆ และยังมาพร้อมกับความสามารถโหลดวิดีโอสนุกๆ จากเว็บไซต์ยอดนิยม แถมเซฟไว้ดูเป็นออฟไลน์ได้ด้วย เมื่อเวลาที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต นี่ยังรวมไปถึงการปิดบล็อกโฆษณาไม่ให้มากวนใจ โดยเฉพาะโฆษณาจากเกมเกมหนึ่ง ที่ช่วงนี้มาบ่อยเหลือเกินเหลือเกิน หากอยากอ่าน light novel แต่ต้องไปในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ก็สามารถโหลดเว็บไซต์นั้นเก็บไว้ได้ เพื่ออ่านแบบเป็นออฟไลน์ ยังไม่พอ Nox Browser ยังมาพร้อมกับระบบแจ้งเตือนเมื่อคุณเข้าเว็บไซต์สุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันโทรศัพท์ของคุณจากภัยอันตรายทุกรูปแบบ และถ้าหากคุณเป็นคนชอบเล่นโทรศัพท์ในที่มืดๆ โหมดกลางคืนของ Nox Browser ก็จะช่วยให้คุณเล่นมือถือในความสว่างที่พอเหมาะ เพื่อไม่ให้เสียสายตา พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ เราไม่ได้ขาย เพราะเรามีให้โหลดฟรี ไม่ว่าจะโหลดจากใต้คลิปนี้ หรือเข้าไปที่ Google Store พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่า Nox Browser แล้วกดเข้าไปที่แอปแรกสุด เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตั้ง รอจนกว่าแท็บดาวน์โหลดเต็ม หลังจากนั้นก็รอสักครู่ จนกว่าจะขึ้นแจ้งเตือนว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ เพียงเท่านี้ก็จะได้แอปพลิเคชัน Nox Browser ไปใช้งานกันแล้ว และถ้าหากว่าถูกใจ ก็อย่าเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียว อย่าลืมกลับมาให้คะแนนแอปนี้กันด้วยล่ะ แต่สำหรับผมก็คงจะให้ ห้า ดาวกับ Nox Browser แอปพลิเคชันที่มีฟังก์ชันหลากหลาย และลูกเล่นเจ๋งๆอีกเพียบ ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ด้วยความสะดวกสบายและจบในแอปเดียว อย่าลืมมาโหลดกันล่ะ Nox Browser คงจะเป็นไปได้ยากที่จะหามนุษย์ที่สมบูรณ์ perfect ยกเว้นชายคนนี้ที่เขาก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ กลายเป็นเทพศาสตร์ Sakamoto หาไปกับพล็อตเรื่องสุดปั่นแสนเว่นเวอร์ของผู้ชายที่ไม่ธรรมดาอย่าง Sakamoto ที่ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็ดูดีไปหมด จะนั่งจะยืนจะกินจะนอนก็ดู coolest ไปซะทุกอย่าง ไม่มีวินาทีไหนที่ชายคนนี้จะหลุดกรอบจากความ perfect เขาจึงมีออร่าแห่งความโดดเด่น และมีเสน่ห์ในหมู่ชายหญิง ที่ทุกคนต่างต้องหลงรักและสะดุดดีให้แก่ Sakamoto ถึงกระนั้นเขาก็ไม่วายจะพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่มาไม่หมดไม่สิ้น แต่ดูเหมือนทุกปัญหากลายเป็นสะพานให้ชายคนนี้ได้โชว์ความ cool ในแบบที่มนุษย์คงทำไม่ได้นอกจากเทพ เลยเป็นที่มาของชื่อเทพศาสตร์ Sakamoto ที่เขามักจะแก้ปัญหาด้วยความ cool และความเท่ มันเลยกลายเป็นพล็อตเรื่องเว่อร์ๆที่ชูให้ Sakamoto ไม่ว่าจะทำอะไรก็สมบูรณ์แบบ perfect และดูเท่ไปหมด เพราะไอ้ความเว่อร์ๆนี่แหละที่ทำให้เรื่องนี้สร้างเสียงหัวเราะ เพราะคนดูจะได้ดูการแก้ปัญหาที่มีแต่เทพเท่านั้นที่แก้แบบนี้ได้ หัวเราะจนท้องแข็งได้แล้ว กับพล็อตเรื่องโคตรปั่น ที่ชวนให้คุณอ้าปากค้างกับความเทพของพี่ Sakamoto สงครามบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องแย่งชิงบัลลังก์ บางทีก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแย่งชิงดินแดน มันอาจจะเป็นอะไรที่เรียบง่ายกว่านั้น อย่างแย่งชิงข้าวกล่องครึ่งราคา Ben-to ผลงานสุดแหวก ที่ใครดูก็ต้องร้องว่า เมบ้าอะไรวะเนี่ย แค่แย่งซื้อข้าวกล่องครึ่งราคา มันจะอลเวงจนเป็นเรื่องราวสุดมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งบอกเลยว่าเรื่อง Ben-to มันทำได้จริงๆอย่างที่มันโม้ไว้ ด้วยพล็อตเรื่องสุดเรียบง่ายโดยการเอาเรื่องราวในชีวิตประจำวัน อย่างการซื้อข้าวกล่องครึ่งราคาในรอบดึก มาทำเป็นแนวต่อสู้มันหยดติ๋ง ที่ทุกคนในเรื่องต่างโดนความหิวเข้าครอบงำ จนเกิดการต่อสู้แย่งชิงข้าวกล่องครึ่งราคา ไม่มีที่สำหรับผู้อ่อนแอในสงครามนี้ ไม่ว่าจะหมัดจะมวยจะเตะจะต่อย ในโลกแห่งสงครามข้าวกล่อง ไม่ถือว่าผิดกฎอะไรทั้งนั้น ขอเพียงแค่หยิบแล้วไปจ่ายตังค์ ก็เท่ากับว่าเป็นผู้ชนะของมื้อนั้นทำให้เหล่า player ผู้ท้าชิงคิดจะเอาชนะในสงครามข้าวกล่อง ต้องฝึกฝนและ up skill ในเรื่องของการต่อสู้ มาประชันฝีมือกับผู้ท้าชิงคนอื่น แถมแต่ละคนเองก็เรียกว่าเป็นมหาเทพสงครามข้าวกล่องกันทั้งนั้น ฮากากไปกับความเว่อร์วังและสงครามแสนอลเวงของเรื่อง Ben-to ได้แล้ว แม้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะเป็นคนจิตใจดี เป็นพระเอกแสนดีแบบสุดๆแต่เผอิญว่าหน้าตานั้นเป็นนิเสธกับนิสัยของเขา เขาคือชายผู้มีจิตใจเป็นเทพบุตร แต่ดันมีหน้าตาเหมือนปีศาจร้าย เทวดาหน้าโฉดผลงานสุดปั่นของโนริฮิโร่ยากิที่ว่าด้วยเรื่องของเด็กหนุ่มนามว่าคิตาโนะเซอิจิโร่ที่เผอิญวันหนึ่งเขาต้องย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนใหม่ซึ่งมันจะไม่แปลกเลยถ้าหากว่าเขาหน้าตาเหมือนพระเอกฮาเลมบางเรื่องหรือเทพทูบางคนแต่เขาดันมีหน้าตาที่น่ากลัวมากๆอย่างกับปีศาจที่พร้อมจะกินเลือดกินเนื้อจึงมักสร้างความเข้าใจผิดให้คนรอบข้างอยู่เสมอว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดีทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขาแต่ความเป็นจริงแล้วเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มที่มีจิตใจราวกับเทวดานิสัยของเขาเองก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นแถมยังมีน้ำใจอีกต่างหากแต่คนส่วนมากมักไม่ค่อยเห็นด้านดีของพระเอกเลยเพราะตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็คิดไปเองมโนไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดีไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรทุกคนต่างก็กลัวเขาไปหมดบางทีเขาแค่อยากจะเข้าไปทักทายหลายคนก็คิดไปแล้วว่าเขาจะเข้าไปหาเรื่องบางครั้งเขาแค่หยิบไม้ก็คิดไปแล้วว่าเขาจะเอาไม้ไปไล่ตีคนอื่นผลปรากฏว่าหลายคนกลัวไปเองทั้งๆที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเพราะความคิดไปเองของคนหมู่มากก็ทำให้เขาล้มคนที่เป็นหัวโจกของโรงเรียนไปซะอย่างนั้นโดยที่เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่น้อยนี่ล่ะมันจึงกลายเป็นพล็อตเรื่องสุดปั่นที่ทุกคนภายในเรื่องต่างคิดไปเองตีความผิดๆทั้งๆที่พระเอกของเรื่องอยากจะทำความดีและเป็นเด็กนักเรียนธรรมดาธรรมดาหากว่าชอบพล็อตเรื่องแบบนี้ก็อย่าพลาดกันล่ะน่าเสียดายที่เรื่องนี้มีเพียงแค่สองตอนเท่านั้นก็หวังว่าเขาจะกลับมาทำรีเมคใหม่แล้วทำเป็นเรื่องยาวแหละนะ เมื่อพลังจิตเว่อร์มาบวกกับพล็อตโคตรปั่นจนเกิดเป็นผลงานตลกคอมเมดี้ในมุมมองของชายผมชมพูคนนี้
僕の名前は Saiki Kusuo。超能力者である。
นี่คือเรื่องราวของไซกิเด็กหนุ่มมัธยมปลายหน้าตายผู้มีสารพัดพลังจิตติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดทั้ง teleport เคลื่อนย้ายในพริบตาโทรจิตอ่านใจและอีกหลากหลายอย่างเท่าที่แขนงของพลังจิตจะมีอยู่บนโลกนี้เรียกว่าถ้าไม่ใช่จอมปีศาจก็เป็นเทพดีๆนี่เองเพราะพลังของเขาสามารถยึดครองโลกใบนี้ได้ง่ายๆแถมยังแข็งแกร่งในระดับมหาศาลจนถึงขั้นที่เขาเกิดมาได้ไม่เท่าไหร่ก็สามารถเดินได้แล้วแล้วยังสื่อสารกับพ่อแม่ด้วยพลังจิตในวัยที่เขายังเป็นเพียงแค่ทารกเท่านั้นวีรกรรมของไซกิยังไม่จบเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสามัญสำนึกของมนุษยชาติโดยการเปลี่ยนความคิดของผู้คนทั้งโลกว่าผมสีชมพูไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไร แม้พลังของเขาจะสามารถยึดครองโลกได้สบายๆ ถึงอย่างนั้นแล้ว เจ้าตัวกลับไม่มีความคิดที่จะทำการใหญ่อย่างยึดครองโลกเลยแม้แต่น้อย หรือทำเรื่องชั่วร้ายเลยสักนิด เพียงแค่พยายามใช้ชีวิตเยี่ยงนักเรียนธรรมดา และปรารถนาจะเป็นบุคคลที่จืดจาง ทำให้เขาตัดสินใจใช้พลังจิตในเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น แต่มันแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาอยู่ท่ามกลางเหล่าเพื่อนๆ ที่ไม่มีคนไหนเป็นคนปกติเลยสักคน ไม่ว่าจะเป็นคนดังของโรงเรียน นักกีฬาสุดเลือดร้อน หรือหัวโจกแก๊งอันธพาลผู้กลับตัวเป็นคนดี ทำให้ไซกิต้องเผยใช้พลังจิตอยู่ตลอด เพื่อรับมือกับความไม่ปกติจากคนรอบตัวของเขา และปกปิดความลับในเรื่องของพลังจิตในเวลาเดียวกัน ติดตามเรื่องราวของชายคนนี้ได้แล้ว ถ้าพูดถึงแอนิเมะที่ใส่ความเบ้อวัง ใส่ลูกบ้าเข้าไปในพล็อตเรื่อง แล้วมีฉากต่อสู้มันๆ ทุกคนก็ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าจะเป็นใครไปได้ล่ะ ถ้าไม่ใช่พี่โล้นหมัดเดียวจอด One Punch Man แอนิเมะแนวแอคชั่นที่มีพล็อตเรื่องสุดเวอร์ คงไม่มีใครไม่รู้จักชายคนนี้ เขาคือไซตามะ ชายผู้ฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก จนทำให้เขามีพลังวิเศษ และกลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ถ้าถามถึงพลังของเขามีมากถึงเพียงไหน เขาสามารถล้มศัตรูได้เพียงแค่หมัดเดียว หรือเขาออกแรงเพียงแค่นิดเดียว ก็ทำให้คู่ต่อสู้ของเขาต้องนอนลงไปหยอดน้ำข้าวต้มในโรงพยาบาลถึง ห้าวันห้าคืนเลยทีเดียว ความสนุกของเรื่องนี้คือการดูพลังเบ้อๆของพี่โล้นไซตามะ จัดการกับเหล่าอาธรรม ที่พูดอารัมภบทเกี่ยวกับพลังของตัวเองยืดยาวซะเหลือเกินและ reaction ชวนอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นพลังที่แท้จริงของพี่โล้นไซตามะ ตอนนี้ก็มีถึงซีซั่นสองแล้วนะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปหาดูกันได้ แต่ก็รู้ล่ะว่าดูกันมาหมดแล้ว เพราะงั้นไม่พูดเยอะ เพราะของเขาดีจริง เอาล่ะ ก็คงจะหมดเวลาของผม และก่อนจะจากกัน ผมขอถามหน่อยว่า นอกจากห้าเรื่องนี้แล้ว ยังมีเรื่องไหนที่มีพล็อตเรื่องปั่นๆ เนื้อเรื่องเว่อร์ๆบ้างและก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ